สวัสดีเช้าวันใหม่นะคะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ วันนี้ป้าเปียกพามาเลาะดูสวนผัก หลังจากที่ป้าเอาปุ๋ยใส่แล้วเมื่อวานนี้อู้จริงๆด้วย มันดูมีชีวิตชีวา ดูงามขึ้นแบบทันตาเลยนะ แค่ข้ามคืนเดียวต้องเรียกว่าทันตาแล้วนะคะ จากเมื่อวานนี้ต้นไม้ก็ดูไม่ค่อยสดชื่น แม้จะรดน้ำนะคะ มันเหี่ยวเหี่ยว มันไม่เหี่ยวแต่มันเหลืองๆลืมพูดผิด แต่วันนี้มันเขียวพี่น้อง โอ้โห มันเขียวขึ้นทันทีทันใดทันตาแค่ข้ามคืนเลย ดูมีชีวิตชีวาขึ้นจริงๆอ่าดูมีชีวิตชีวาขึ้นจริงๆนะคะ โอ้โห นี่นี่นี่เห็นเลย พริกก็ดูงามงามงามขึ้น ถ้าโดนให้ปุ๋ยเนาะให้น้ำพอเพียง มันก็จะงามงามขึ้นอยู่เนาะ เอ๊ะเหมือนมีคนมารดน้ำแล้วนี่วันนี้ พี่ปอยน่าจะมารดน้ำแล้ววันนี้ เออป้าก็ไม่ต้องรดเนาะ รดแล้วก็ไม่ต้องรดเนาะวันนี้ เอาไว้ตอนเย็นค่อยรดอีก พี่ปอยน่าจะมากล้าพันผักอะไรตรงนี้ด้วย เห็นเมื่อวานนี้ยังไม่มี ยังไม่มีฟางตรงนี้ เออเนาะ ตรงนี้ยังไม่มีฟาง วันนี้มีฟางแสดงว่าพี่ปอยเอาเมล็ดพันธุ์ผักมากล้า ตรงนี้แล้ว เมล็ดพันธุ์ผักอะไรก็ไม่รู้ พี่ปอยมา มากล้า ว้าว งามอีหลี งามอีหลีพี่น้อง งามแบบมีชีวิตชีวาด้วยได้รับอาหารนะคะ แต่มันก็ยังรกๆอยู่นะ มันก็ยังรกอยู่ด้วยตัดหญ้ายัง ยังไม่ตัดหญ้าอีก แล้วคุณลุงตัดแต่งกิ่งไม้ก็ยังไม่ได้เอาออกไปเนาะ มันก็เลยยังรกๆอยู่นะคะ แต่เราก็จะต้องหาเวลามาเคลียร์ ปัญหาคือคุณลุง จะเดินทางไกลอีกแล้วนะคะ คุณลุงไม่ได้อยู่เนาะ โอ้อันนี้เมื่อวานนี้ยังเป็นดอกตูมอยู่เลยที่ป้ามาวันนี้ ขาวแล้วพี่น้องบานแล้วนะคะ อันนี้ก็คือดอกของสายหยุดมันมาแซมอยู่กับต้นเชอรี่ป่าตรงนี้นะคะอ๋อมองไม่เห็นมันมันสีขาวเนาะ มันขาวมันไม่เห็น ต้องไปดูใกล้ๆจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวป้าพาไปดูใกล้ๆก่อน มันบานแล้ว บานแบบสวยงามมากเลย นี่นี่นี่บานแบบสวยงามมากเลย สีขาว นี่เลยจ้า นี่เลยนะคะ สีขาวแต่ว่ามันมัวมัวมันไม่ขาวนะคะ ดูสีขาวมันมัวมัวมันก็เลยดู ขาวไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่อ๋อนี่ งาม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  เดี๋ยวจะพาไปดู เดี๋ยวป้าจะพาไปดู ซุ้ม เขาเรียกว่าอะไร ซุ้มดอกสายหยุด นะคะ ไปดูซุ้มดอกสายหยุด กันจริงๆ โอ้ งามหลายพี่น้อง งามหลาย งามหลาย มันได้ผล แน่นอน ปลูกต้นไม้มันก็อยากจะกิน ปุ๋ยแหละเนาะ มันก็ต้องอยากจะกินปุ๋ยอยู่แล้วนะคะ กินเป็นอาหาร นี่ โอ้โห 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 งาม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 จริงนะเจ้า อู้ แบบนี้ก็มีกำลังใจสิพี่น้อง ไป ป้าจะพาไปดู ซุ้มสายหยุดของป้า นี่เลย สวยไหม งามมากเลยพี่น้อง โอ้โห กำลังส่งกลิ่นหอม เพราะว่าสายหยุดนี้ไม่ใช่เฉพาะหอมในตอนกลางคืนนะคะ สายหยุดจะหอมตอนกลางวันตอนไหนก็หอมที่เขาดอกบานออกมานะคะ โอ้ สวยจังเลย แต่ว่ามันแสง แสงมันจะมืดๆเนาะ อืม แสงมันจะมืดๆ มันจะมองไม่ค่อยเห็นตาเอ๋ มีน้องไม้ทองมา วิ่งมาหาได้ ไม้ทอง ไม้ทองดูสิ ดอกสายหยุดงามมากเลยจ้า นี่ยายกำลังถ่ายรูปดอกสายหยุดนะคะ ไหมทอง โอ้ งามงามงามไหมทอง ดอกตูมก็มี ดอกตูมก็กำลังเยอะนะคะ นี่ดอกตูมก็กำลังเยอะเลย ซูมออก ซูมเข้าเยอะเกินไป นี่เลย นี่เลย บรรยากาศดีมากเลยพี่น้อง หอม หอมสดชื่นมากเลย นี่หอมสดชื่นมากเลย บรรยากาศดีดี มีท้องฟ้าที่แจ่มใส แต่มีเมฆดูเป็นเหมือนรูปอะไร ควันของ ควันของ เอ่อ จรวดหรือเปล่า อุ๊ย แต่ว่าควันทำไมเป็นแบบนี้พี่น้อง เดี๋ยวป้าพาดูควัน บนท้องฟ้าเส้นนะคะ เส้นสีขาวบนท้องฟ้า แปลกจัง เส้น เหมือนมีคนขึ้นไปฉีดแต่งแต้มเอาไว้เลย เออเนาะ เหมือนมีคนไปฉีดแต่งแต้มเอาไว้เลย เส้นบนท้องฟ้าสีขาวไหม เหมือนกากบาทเลยตรงนี้ เออเนาะ ก็ไม่เชิงว่าเหมือนกากบาทแต่ฉีดไขว้กันไปมา อืม เอาเป็นว่าตอนนี้บรรยากาศดีมาก ดอกสายหยุดพี่น้องบอกเลยว่าหอม เย็นๆหอมชื่นใจ หอมเหมือนหัวน้ำหอมเลยค่ะ ไหมทองไปไหนละ ไหมทองมาหายายเมื่อสักครู่นี้ วิ่งมาหายาย ไหมทองก็มีความสุข วิ่งไปหาตาบ้าง มาหายายบ้าง โอ้โห ไหมทอง มีความสุขจังเลยค่ะคุณได้ ไปไหนละ สวนผักของยาย ไป ไปดูคุณตากัน ไปดูตาทำอะไร โอ้ ไปดูตา ไปดูตา ลืมดูตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ได้ เดี๋ยวป้าจะเอาดอกไม้มาเพาะมากล้าตรงนี้ มีที่ว่างอยู่ อันนี้กระชายขาวก็ยังไม่เหี่ยว ยังไม่แห้งพอที่จะเก็บกู้หัว อันนี้ดอกไม้ของ โอ้ว้าว ดอกไม้ของป้ากำลังแตกออกมาแล้วพี่น้อง นี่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  ดู ต้นกล้าเล็กๆของดอกไม้ เริ่มออกแล้วเดี๋ยวตอนเย็น ตอนเย็นกลับมาจากทำงาน ป้าจะมาเอาหญ้าออกนะคะ มาเอาฟางที่คลุมนี้ออก เออ ให้ต้นไม้ของเขาได้ขึ้นเต็มที่ แล้วทีนี้เราก็จะเอาเขาไปปลูกไว้ตามที่ต่างๆ นี่จะเคลียร์สวนปลูกดาวกระจายแล้วก็หงอนไก่ป่า ไปตามรั้วตามแนวรั้วหรือตามแนวต้นไม้ อันนี้ก็น่าสนใจ นี่คือเป้าหมายของป้า ก็คือแถวรอบๆ ให้อยู่กับบริเวณโคนต้นของฟ็อกเทลเนี่ย นี่แหละ เป็นป้าคิดจะปลูกดาวกระจายไว้เต็มแถวนี้เลย ถ้าเขามีต้นกล้า แข็งแรงแล้วป้าจะมาปลูกให้มันงามๆอยู่กับฟ็อกเทลนี่เลยนะคะ อยู่แถวโคนต้นของฟ็อกเทลนี่จะปลูกดาวกระจาย แต่งอนไก่ป่าจะเอาไปปลูกตามแถวแนวรั้วแล้วก็รั้วข้างล่างบ้าง แบบนี้นะคะ งอนไก่ป่า แล้วก็อาจจะรั้วข้างๆหน้าบ้านด้วยเหมือนกัน มันก็สวยอยู่ป้าทำที่ปลูกดอกไม้เอาไว้อยู่ โอ้บรรยากาศดีๆเลยอยากจะแบ่งปันให้กับ เอฟ ซี พี่น้องลูกหลานที่น่ารัก ดูลมหนาวพัดมาวีวี ว้าว บรรยากาศดีจังเลย ที่นี่สวนชมจันทร์จ้า สวนผัก สวนผัก งาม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  ไปดูคุณลุงทำอะไรทางนู้นนะคะ